สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามขอนำเสนอ นักเลงโบราณตำนานหนังเหนียวแอปเกจิ ขอนำเสนอในเรื่อง ดวลเดี่ยวเสือเมือง ปีพุทธศักราช 2473 ด้วยพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษแก่นักโทษทั่วประเทศ เสือร้ายชาวใต้หลายคนได้รับอิสรภาพอันเนื่องจากพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้เช่นเสือเมือง เสือสีหมอก วายร้ายคู่ใจของดำหัวแพร มหาโจรแห่งปักใต้ซึ่งล่วงลับดับชีวิตไปแล้ว สองเสือออกจากคุกก็คืนถิ่นเมืองพัทลุง ไอ้เมืองแทนที่จะสำนึกผิดชอบชั่วดีหรือเกิดความขยาดต่อความทุกข์ยากแสนเข็ญขณะที่ถูกจองจำในคุกมันยินดีที่จะเดินไปบนเส้นทางแห่งความชั่วอีกครั้ง อาจเป็นเพราะดวงจิตที่มืดบอดของมัน ยังร้อนเร่าด้วยไฟอาฆาตพยาบาทพวกที่เป็นเจ้าทุกข์และพยานที่เอามันเข้าตาราง หรือเท่ากับส่งมันตกนรกทั้งเป็นหลายปี ผิดกับไอเสือหมอกมันหันหลังให้กับวิถีชีวิตของเสือปล้นโจรร้าย ดำรงตนเป็นสุจริตชนอย่างสบายตามอัตภาพของตน เสือเมืองกลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนไม่นานก็เริ่มรวบรวมสมัครพรรคพวกและอาวุธปืน มันได้มือดีมาเป็นลูกน้องมากมายเช่นไอ้ทอง ไอ้ย้อย ไอ้เลื่อน ไอ้แดงเหนือไอ้แดงใต้และสมุนปลายแถวอีกสองคนตั้งเป็นชุมโจรทันทีโดยยอมสวามิภักดิ์กับอาจารย์ของเสือสังผู้มีอิทธิพลตลอดแถบนั้น บัญชีหนี้แค้นถึงคราวต้องชำระให้ไอ้เมืองตั้งแต่บัดนั้น ไอ้เสือเมืองยกพลเข้าไปเยือนโจรและพยานทีละคน มันเข้าปล้นและฆ่าคนเหล่านั้นอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตจนโจรและพยานที่เหลือรู้ข่าวว่าไอ้เสือเมืองตามล่าตามล้างต่างก็หนีซุ่มซ่อนเพื่อรักษาชีวิตตนให้อยู่รอด เสือเมืองอาละวาดไม่หยุดยั้ง มันปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์อย่างสนุกมือ ประหนึ่งกฎหมายไร้ความหมาย มีคนตายในเงื้อมมือไอ้เสือเมืองไม่เว้นแต่ละวัน ชาวบ้านพากันอกสั่นขวัญผวาไม่รู้ว่าไอ้เสือเมืองมันจะเข้าปล้นเมื่อไร เวลานั้นพัทลุงมีเจ้าเมืองปกครองคือ พระคณาสายสุนทร มีร้อยตำรวจเอกตานาคสิงห์เป็นผู้บังคับกองตำรวจเมืองพัทลุง ร้อยตำรวจโทประเสริฐบุญมั่นเป็นผู้บังคับหมวด เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจออกตามล่าไอ้เสือเมืองกับพวกอย่างสุดความสามารถ แต่ไร้ผลเพราะฝีมือโจรและหัวใจของมัน ฝ่ายปราบปรามยังเทียบชั้นไม่ติด ประกอบกับกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ได้คิดช่วยราชการจริงจังเนื่องจากหวาดกลัวความอำมหิตของไอ้เมืองชนิดจับใจ เพียงแค่สงสัยว่าใครเป็นสายให้ตำรวจเล่นงานมัน มันจะฆ่าทิ้งทันทีที่มีโอกาส แผ่นดินพัทลุงจึงประหนึ่งลุกเป็นไฟด้วยภัยโจร พระคณาสายสุนทรกับร้อยตำรวจเอกตานาคสิงห์ ชักอยู่ไม่ติดเพราะถูกตำหนิจากมณฑล กรมและกระทรวงตามลำดับ เพราะเหตุใดปล่อยให้เสือปล้นโจรร้ายกำเริบเสบสารถึงขนาดนี้ ทั้งเจ้าเมืองและผู้บังคับกองตำรวจได้ปรึกษาหารือเรื่องนี้และตกลงใจว่าไม่มีใครที่สยบโจรก๊กนี้ได้นอกจากว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุตรพันธรักษ์ จึงมีหนังสือขอร้องให้มือปราบหนุ่มช่วยเหลือในเรื่องนี้ นายร้อยหนุ่มได้รับหนังสือขณะนั้นเขายังไม่หายสะเทือนใจเรื่องไอ้เสือสัง ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายล่าตัวมาได้ ทางราชการไม่เห็นคุณงามความดีอะไรเลย จึงทำหนังสือตอบปฏิเสธไป ทางเจ้าเมืองและนายตำรวจเมืองพัทลุงก็ไม่มีอำนาจอะไรบังคับขืนใจ ก็ได้แต่คิดหาหนทางอื่นต่อไป เป็นเวลาเดียวกันกับที่เสือเมืองคุมพลปล้นฆ่าอาละวาดหนักยิ่งกว่าเดิม อีกทั้งชาวบ้านมีจดหมายร้องทุกข์ส่งไปยังมณฑลไม่ขาดสาย บรรยายถึงความทุกข์ยากที่ต้องผจญกับโจรร้าย โดยที่ตำรวจเองก็ยังตามเงาโจรไม่เจอด้วยซ้ำทำให้เจ้านายใหญ่เดือดดาลพร้อมกับคาดโทษลงมายังเจ้าเมืองและผู้บังคับกองเมือง คราวนี้พระคณาสายสุนทรกับร้อยตำรวจเอกตานาคสิงห์ถึงกับเต้นผางมองเห็นเก้าอี้หลุดออกจากตำแหน่งแน่ ร้อยตำรวจเอกตาจึงตัดสินใจโทรเลขกลับไปยังมณฑลแจ้งว่าขณะนี้ร้อยตำรวจเอกบุตรกำลังออกปฏิบัติการไล่ล่าไอ้เสือเมืองพร้อมกันนี้ได้ส่งสำเนาอันเป็นเท็จ ให้มือปราบหนุ่มดู และยังได้เอ่ยปากขอร้องให้ช่วยปราบโจรอำมหิตนี้สักครั้ง นายร้อยบุตรเจอเข้าลูกนี้ถึงกับพูดไม่ออก เพราะเท่ากับผู้ใหญ่ได้รับทราบว่าตนได้ออกปราบเสือเมือง ถ้าไม่ทำก็ถือว่าละเว้นการปฏิบัติงาน ชื่อเสียงของเขาคงย่อยยับแน่อีกอย่างเท่าที่ทราบ ไอ้เสือเมืองเป็นพวกพ้องเดียวกับไอ้เสือสัง ยิ่งมีเหตุการณ์อันเศร้าใจที่เกิดขึ้นกับตนอันเกี่ยวด้วยการถล่มกับเสือเมืองให้มันแหลกไปข้าง นายร้อยบุตรเลือกลูกน้องคู่ใจสองคน คือสิบตำรวจตรีแสนละปาทา กับพลคลี่เส่งซุนออกไปสืบหาแหล่งกดดานเสือเมืองกับพวกอย่างเงียบเชียบโดยอาศัยสายที่ไว้วางใจช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง เพียงไม่กี่วัน สายรายงานกลับมาว่าไอเสือเมืองกับพวกหลบอยู่ที่บ้านชุมพล สะพานข่อย ตำบลท่ายางอำเภอเมืองพัทลุงตำรวจหนุ่มมือปราบพร้อมลูกน้องคู่ใจไปพบกับสายได้รับรายงานเพิ่มเติมว่าเสือเมืองกำลังปักหลักที่บ้านชุมพล และกำลังจะฉุดคร่าเมียน้อยในแดง น้องชายกำนันคล้อยแห่งตำบลท่ายางเพื่อไปบำเรอกาม นายร้อยบุตรจึงนำกำลังไปตามหาในแดงทันที เมื่อในแดงรู้ว่าไอ้เสือเมืองกำลังคิดอุบาทกับเมียของตน ใจที่เคยหวาดหวั่นไอ้เสือก็พลันหายวับดับไปไม่มีเหลือ ความโกรธเกลียดผุดขึ้นมาแทนที่ ในแดงเลยอาสานำพามือปราบพระการเข้าล้างผลาญไอ้เมืองกับพวกด้วยตนเอง ในแดงได้เรียกในกล่อมบุญญานุวัฒน์เพื่อนเกลอซึ่งชำนาญพื้นที่มาช่วยอีกแรงหนึ่ง วางแผนจับตายไอ้เสือโหดกับพวกอย่างรัดกุม โดยวางกำลังอยู่ข้างทางที่เสือเมืองจะต้องยกขบวนผ่าน วันและคืนผ่านไปอย่างรวดเร็ว ยังไม่มีวี่แววของไอ้เสือเมืองจะย่างกรายเข้ามายังพื้นที่ประหาร แต่มือปราบพระการไม่ยอมแพ้ง่ายๆสั่งให้เฝ้าต่อไปอย่างไม่มีกำหนด ส่วนหน้าที่หาข้าวหาน้ำเป็นของในแดงกับในกล่อม เวลาล่วงเข้าไปวันที่3ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาเสือเมืองเมื่อเจ้าไม่มาข้าจะเป็นฝ่ายตามล่าเองนายร้อยบุตรตัดสินใจเคลื่อนย้ายกำลังออกไปดักสกัดตามเส้นทางที่คาดว่าไอ้เสือเมืองจะผ่านเข้ามาสู่ทางปืน แต่วันแล้ววันเล่าทุกอย่างก็เหมือนเดิม ไม่เห็นเงาของเสือปล้น เวลากลางวันนายร้อยหนุ่มจะพาลูกน้องออกตระเวนไปคอยซุ่มตามเส้นทางที่เสือร้ายควรใช้เป็นทางสัญจร ช่วงเวลากลางคืนก็ต้องนอนตามป่าตามดงหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืน อาหารมีแต่ข้าวสารที่นำติดตัวไปหุงกินเท่านั้น สำหรับกับข้าวในแดงกับในกล่อมก็หาเอาตามหนองน้ำ ได้ปลาเล็กปลาน้อยแค่ไหนเป็นเอาทั้งนั้น เรื่องอาบน้ำชำระร่างกายเลิกกัน เพราะแค่น้ำล้างหน้าแปรงฟันยังหาไม่ได้ เป็นความทรหดอดทนที่มือปราบพระการนามบุตรพันธรักษ์ต้องผจญ หลายครั้งหลายคราที่ในร้อยบุตรเข้าไปใกล้กองคาราวานโจรไอเสือเมืองเพราะพวกมันใช้ปืนยิงข้างเอามาเป็นอาหาร จึงตามเสียงปืนเข้าไปแต่กำลังของมันมีมากกว่าหลายเท่าอีกทั้งกองคาราวานของมันก็เคลื่อนที่เร็วอยู่เสมอ เหมือนกับไอเสือเมืองล่วงรู้ว่าถูกตามล่า 15 วันแห่งการซอกซอนที่กลางป่ากลางดง ได้ข่าวไอ้เมืองพาพวกล่องไปทางย่านขี้แมวจึงรีบเดินทางขึ้นไปดักสกัดอยู่ตรงปากทางที่เชื่อว่าไอ้โจรต้องผ่าน คอยตั้งแต่เช้าจรดเย็นก็ไม่เห็นไอ้เสือปล้นสักคน จึงสั่งให้นายแดงและนายกล่อมออกหาข่าว คนทั้งสองหายไปพักใหญ่กลับมารายงานว่ามีคนเห็นกลุ่มโจรลงเล่นน้ำที่หนองน้ำแห่งหนึ่งอย่างสนุกสนาน ปืนผาหน้าไม้และเครื่องรางของขลังแต่ละคนกองอยู่บนฝั่ง กลุ่มมือปราบไม่รอช้าโอกาสเช่นนี้หาไม่ได้รีบเดินทางไปยังหนองน้ำทันที ถึงจุดหมายที่พวกเสือปล้นลงเล่นน้ำ นายร้อยบุตรต้องผิดหวังอีกคราเพราะพวกไอ้เสือเพิ่งขึ้นจากน้ำเห็นหลังขบวนอยู่ไวๆ และได้ยินเสียงพวกมันโห่ร้องด้วยความคึกคะนองมีเสียงสุนัขเห่าขรมลั่นทุ่ง นายร้อยหนุ่มหาได้ตามพวกมันไม่ เพราะชัยภูมิด้านโจรได้เปรียบกว่าเนื่องจากเส้นทางที่จะผ่านไปนั้นเป็นทุ่งโล่ง พวกโจรต้องเห็นพวกตนแต่ไกลได้ใจเขาบอกตนเองอยู่เสมอ เขาจะไม่ยอมเสี่ยงด้วยความบ้าบินเพราะหน้าที่เขาคือปราบไอ้เสือเมืองให้ได้ ถ้าสถานการณ์ไม่เป็นต่อจะไม่ลงมือเผด็จศึกอย่างเด็ดขาด สายได้รายงานข่าวมาว่าพวกโจรบ่ายโฉมหน้าไปทางชรัต โดยมันกำแหงหาญจะเข้าปล้นโรงพักทุ่งว่าจังหวัดสตูลเพื่อแย่งชิงอาวุธและกระสุน ไม่ได้การต้องถอนกำลังที่มีอยู่น้อยนิดกลับเข้าเมืองแจ้งข่าวเรื่องนี้และขอกำลังเพิ่ม กลุ่มมือปราบกลับมาที่บ้านนายแดงตอนพลบค่ำ แล้วนายร้อยบุตรและตำรวจคู่ใจสองคนก็มีโอกาสอาบน้ำเย็นฉ่ำเป็นครั้งแรก จากนั้นตั้งวงกินข้าวกับแกงขนุนออกรสจัดอย่างอร็ดอร่อยแทบไม่อยากอิ่ม กินข้าวอิ่มพักให้ข้าวเรียงเม็ดสักครู่ นายร้อยบุตรก็สั่งลูกน้องทั้งสองเดินทางต่อทันที เดินลัดตัดทุ่งชนิดไม่ยอมหยุดไปตลอดทั้งคืน ตอนรุ่งสางตำรวจทั้งสามนายหยุดพักที่ริมคลองโลพันหงเห็นแม่ค้าแม่ขายหาบของไปขายยังตลาดนัดนาท่อนจึงเข้าไปสอบถามหาข่าว ได้ความว่าก่อนหน้านี้ไม่นานมีชายฉกรรจ์ประมาณ10 คนมีปืนกันทุกคนสวนทางขึ้นไปที่ชรัต และบ่ายโฉมหน้าไปบ้านตะโนด อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง เป็นเส้นทางจะข้ามเขตไปยังทุ่งว่าจังหวัดสตูล จิตใต้สำนึกบอกนายร้อยหนุ่มทันที ลองพวกไอ้เสือเมืองใช้เส้นทางนี้ ย่อมเป็นที่น่าเชื่อว่าพวกมันจะต้องถล่มโรงพักทุ่งว่าจริงๆช้าไม่ได้แล้วเขากับลูกน้องแวะเข้าตลาดนัดนาท่อนเพื่อซื้อเสบียงอาหารติดตัวไปกินกลางทาง 10 โมงเช้านายร้อยบุตรพร้อมกับลูกน้องสองคนกลับถึงโรงพักพัทลุง ไม่ยอมเสียเวลากับการเปลี่ยนเสื้อผ้าอันขมุกขมอมตรงดิ่งเข้าพบร้อยตำรวจเอกตาผู้บังคับกองรายงานการปฏิบัติงานทั้งหมด ยังได้แนะนำให้ส่งโทรเลขด่วนไปยังผู้บังคับกองจังหวัดสตูลเตือนให้ตำรวจประจำโรงพักทุ่งว่าเตรียมรับมือกับพวกเสือปล้น นายร้อยหนุ่มได้ขออนุญาตผู้บังคับการระดมกำลังเจ้าหน้าที่เพิ่ม เพื่อปราบปรามโจรก๊กนี้ให้สิ้นซากและรวดเร็ว ร้อยตำรวจเอกตาอนุมัติในทุกเรื่องที่นายร้อยบุตรขอ มือปราบพระการสั่งเรียกแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนของโรงพัก โดยขออาสาสมัคร6นายติดตามล่าไอ้เสือเมืองพวกตำรวจพอได้ยินว่าออกล่าไอ้โจรโหดตำรวจทั้งแถวเงียบกริบคงมีแค่ลูกน้องคนสนิท10ตำรวจตรีแสนละปาทากับพลพลิ้งดงสงเท่านั้นที่ก้าวออกจากแถว ส่วนพลคลี่ เส้งซุนซึ่งกลับมาด้วยกันเกิดถอดใจเอาดื้อๆอ้างว่าตนป่วยอย่างกระทันหันขอลาพัก นายร้อยบุตรจึงจำเป็นต้องคัดเลือกโดยการออกคำสั่งโดยเลือกพลนวลวางยาง พลนำสนชัย พลขาวศรีสุวรรณ และพลพร้อมหนาบัว ประมาณ1 ชั่วโมงที่แล้ว ขณะที่มือปราบหนุ่มอ่านรายชื่อตำรวจที่ออกปราบโจร พลตำรวจบางคนพอรู้ว่าตนโดนเลือกถึงกับปล่อยโฮอย่างไม่อายใคร นายตำรวจหนุ่มถึงกับสังเวชใจกับคนเหล่านี้ นายร้อยบุตรสั่งลูกน้องทุกคนเตรียมเครื่องหลัง เสบียงอาหารอาวุธพร้อมกระสุนให้เรียบร้อยส่วนตนเองอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแบบชุดใหม่ตรวจเช็คอาวุธของตนให้อยู่ในระบบเตรียมพร้อมลั่นไกทันทีเมื่อต้องการใช้ เวลาประมาณ 13 นาฬิกาเศษ นายร้อยบุตรนำลูกน้องทั้งหมดขึ้นรถไฟสายกันตังสงขลาไปลงที่สถานีบางแก้ว จากนั้นก็ย่ำเท้าเดินทางมุ่งหน้าไปยังปากปอมเขตติดต่อกับบ้านตะโหมดปากพยูนพัทลุง เพราะแหล่งข่าวรายงานครั้งล่าสุดว่าไอ้เสือเมืองกำลังบ่ายหน้าไปยังบ้านตะโหมด อย่างแน่นอน 3 ทุ่มกว่า วันนี้พระจันทร์เต็มดวง พอรัศมีลงมาได้ความสว่างไปทั่วปัตตภีทำให้หน่วยตำรวจกองปราบเดินฝ่าไปกลางทุ่งกว้างอย่างสะดวกโดยพลขาวเป็นคนนำทางเนื่องจาก ชำนาญพื้นที่แห่งนี้ ผ่านบ้านทุ่งปากปอมไปได้พักใหญ่ มองไปแลลิบๆมองเห็นแสงไฟจากบ้านหลังหนึ่งยังส่องสว่าง พลขาวจำไม่ได้ว่าเป็นหมู่บ้านตะโหมดหรือไม่ นายร้อยตำรวจบุตรตัดสินใจสั่งการให้ทุกคนตรงไปยังบ้านที่มีแสงไฟเป็นจุดหมาย ทีมล่าเสือปล้นตัดทุ่งมุ่งตรงไปตามคำสั่ง ใกล้เข้าไปเห็นหลังคาบ้านชัดเจน อีกทั้งยังเห็นคนจำนวนมากเดินเข้าเดินออกตามแนวทุ่งหน้าบ้านหลังนั้นอย่างผิดสังเกต ทำให้คิดว่าเป็นกลุ่มเสือเมืองหรือไม่ เข้าไปจนได้ระยะตะลุมบอล คนกลุ่มใหญ่ซึ่งเป็นชายฉกรรจ์ทั้งหมดเห็นฝ่ายผู้มาเยือนยามวิกาลจำนวนน้อยกว่าก็ดาหน้าเข้ามา บรรดาตำรวจทั้งหมดเว้นนายบุตรคนเดียวยืนนิ่งพากันสลัดเครื่องหลังออก ฝ่ายชายฉกรรจ์เมื่อเข้าใกล้เห็นนายร้อยบุตรแต่งกายตำรวจก็พากันหันหลังเผ่นหนีกระจัดกระจายกลับเข้าบ้านไป ผู้ตำรวจเห็นได้ทีวิ่งไล่กวดจับผู้ต้องสงสัยมาได้คนหนึ่งเลยลากตัวมาให้นายร้อยบุตรสอบถาม ได้ทราบความจริงว่าบ้านหลังใหญ่นั้นเป็นเรือนของผู้ใหญ่บ้านตะโหมด ชื่อกำนันล้อมชนะสิทธิ์ ที่เห็นมีชายฉกรรจ์มากมายนั้นเพราะกำนันล้อมระดมคนมาช่วย เนื่องจากได้ข่าวไอ้เสือเมืองจะเข้าปล้นบ้านกำนันเพื่อชิงทรัพย์ นายร้อยบุตรจึงปล่อยตัวกลับไปให้บอกกำนันว่าพวกตนเป็นใคร จะมาขออาศัยหลับนอนสักคืน เวลาเข้าบ้านจะได้ไม่เข้าใจผิดกัน กำนันล้อมพอรู้ว่าเป็นตำรวจก็รีบออกมาต้อนรับพร้อมเชิญเข้าบ้านเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าพวกไอ้เสือเมืองได้มาพักอยู่ที่ห้างไร่ของนายชูบ้านไร่เหนือมีผู้ใหญ่เรืองเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่ มือปราบพระการไม่ต้องการให้อื้อฉาวเอิกกระเริกไปถึงหูไอ้เสือร้ายเลยบอกกับชาวบ้านที่มาชุมนุมว่ากลับบ้านไปซะไม่ต้องห่วง ไม่มีพวกเสือเมืองแถวนี้ไม่มีโจรใดมาปล้นหรอก ชาวบ้านจึงพากันเชื่อเพราะมีตำรวจถึง7 นายอาวุธครบมือโจรไม่กล้ามาปล้นได้ ชาวบ้านพากันหลับนอนบ้านใครบ้านมัน คืนนั้นนายร้อยบุตรกับลูกน้องพักนอนอยู่บนเรือนแต่เขาไม่ยอมหลับทั้งที่ตรากตรำเดินทางมาถึง2 คืน เวลาผ่านไปตี 2นายร้อยบุตรจึงปลุกกำนันล้อมและตำรวจใต้บังคับบัญชาให้ตื่นทั้งหมด บอกกำนันว่าจะออกตรวจท้องที่ทางไร่เหนือ ให้ช่วยหาคนนำทางให้คนหนึ่ง กำนันล้อมเรียกนายยวนซึ่งเป็นญาติกันให้นำทาง ส่วนข้าวของเสบียงต่างๆนายร้อยบุตรขอฝากไว้ก่อน จะเอาปืนกับผ้าขาวม้าติดตัวไปเท่านั้น จากนั้นก็ออกเดินทางสู่บ้านตะโหมดทันที เพียง2 ชั่วโมงก็มาถึงบ้านผู้ใหญ่เรือง นายยวนคนนำทางถึงกับมีอาการไข้ขึ้นเนื้อตัวสั่นเทาขึ้นมา บอกกับนายร้อยตำรวจหนุ่มขอให้ผู้ใหญ่เรืองนำทางเพราะรู้จักพื้นที่ดีกว่าตน นายร้อยบุตรก็ไม่ว่าอะไรเพราะรู้ว่านายยวนรักตัวกลัวตายจึงได้เรียกผู้ใหญ่เปิดประตู นายยวนทำตามพอผู้ใหญ่เรืองเปิดประตูนายยวนก็เผ่นหลบฉากกลับบ้านทันทีเพราะกลัวผู้ใหญ่จำหน้ามันได้ นายร้อยบุตรแนะนำตัวเองว่าเป็นตำรวจใหม่พาเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชา6นายออกตรวจท้องที่ ต้องการไปนอนพักที่ห้างไร่ในชูเพราะไม่ต้องการให้ใครรู้ ที่บอกไปเช่นนั้น ก็เพื่อจะดูท่าทีของผู้ใหญ่เรืองว่ารู้เห็นเป็นใจกับเสือเมืองหรือไม่ แต่กิริยาท่าทีของผู้ใหญ่แสดงว่าไม่รู้ว่าโจรร้ายเข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่ตน เพราะผู้ใหญ่เรืองรับปากเป็นผู้นำทางให้คนทั้งหมดออกเดินทาง ผู้ใหญ่เรืองจุดใต้สว่างโพลงออกเดินนำหน้าไปไร่ในชูเดินไปกว่าชั่วโมงก็มาถึงไร่ข้าวแห่งหนึ่ง ผู้ใหญ่จำไม่ได้ว่าเป็นไร่ใคร จึงต้องพากันเดินกลับไปทางเดิมเพื่อสังเกตทิศทางใหม่ นายร้อยมือปราบสั่งให้ดับใต้และใช้การเดินโดยเลาะเลียบชายป่า เดินได้ครู่ใหญ่เห็นห้างไร่แห่งหนึ่งอยู่ด้านขวามือผู้ใหญ่เรืองก็ไม่แน่ใจแต่ด้วยความเป็นนายตำรวจมือปราบที่โชคโชนจึงหยุดอยู่กับที่และให้ผู้ใหญ่เรืองย่องเข้าไปดูอย่างเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผู้ใหญ่ทำตามคำสั่งเดินอ้อมไปด้านหลังมุดใต้ห้างไปโผล่หัวและแอบดูด้านหน้าและย้อนกลับมาทางเดิมรายงานนายมีคนนอนอยู่เต็มระเบียงและบนห้างมีอาวุธด้วยผู้ใหญ่เรืองรายงานปากคอสั่นนายร้อยบุตรซักให้แน่ใจว่าเป็นพวกมาลงแขกเกี่ยวข้าวหรือไม่ ผู้ใหญ่เรืองยืนยันคนเหล่านั้นไม่ใช่ลูกบ้าน มือปราบหนุ่มคิดไปคิดมาว่าชาวบ้านหรือโจรกันแน่ตัดความรำคาญไปดูด้วยตนเองดีกว่า สั่งการให้ลูกน้องโอบล้อมเป็นครึ่งวงกลม ตนเองและ10ตำรวจตรีแสนเดินเข้าไปดูไปถึงบันไดขึ้นห้าง นายร้อยบุตรกลาดไฟฉายในมือส่องเห็นคนหลับที่ระเบียง4คน10ตำรวจตรีแสนเอาปืนยาวพาดบ่าซ้ายนายร้อยหนุ่มเตรียมยิงถล่มเข้าไปก่อน แต่เขาส่งสัญญาณห้ามไว้ เห็นทุกคนมีอาวุธข้างกายแต่เป็นลูกน้องไม่ใช่ไอ้เสือเมืองหัวหน้า จึงฉายไฟขึ้นไปบนห้างเห็นมีอีก4คนคนหนึ่งไว้เคราครึ้ม ใช่แล้วจิตสำนึกบอกไอ้เคราไปเสือเมืองแน่นอนตัดสินใจบุกเดียวขึ้นไปบนระเบียงห้างทันที แต่เสียงที่ก้าวขึ้นบันไดห้างดังพวกคนร้ายผวาตื่นไอ้คนที่นอนริมฝาด้านตะวันออกฟ้าพระวางใกล้เพนโผนหมายฟันหัวมือปราบหนุ่ม นายร้อยบุตรก้มหลบ ไอ้คนฟันจึงถลาไปทั้งตัวเป็นจังหวะเดียวกับที่10ตำรวจตรีแสนกระโจนขึ้นระเบียงชนกับคนร้ายเต็มแรงหงายหลังตกลงสู่พื้นไปทั้งสองคน พริบตาเดียวกันไอ้คนมีหนวดตกใจตื่นลุกขึ้นนั่ง ขณะที่นายร้อยบุตรกำลังคุกเข่าอยู่ปลายเท้าของมันไอ้เคล้าฉวยปืนพกข้างตัวเหนียวไกยิงทันทีกระสุนนัดนั้นเลยหัวนายร้อยหนุ่มเกือบคืบ ไฟฉายในมือหลุดล่วงสู่พื้นแสงไฟดับทันที ในความมืดนั้นมือปราบหนุ่มยิงสวนด้วยเมาเซอร์ ชนิดแลกกันซึ่งหน้าเหนียวไกยิงไปทุกจุดที่เคลื่อนไหว10ตำรวจตรีแสนที่ตกห้าง ลุกขึ้นมาด้วยความเป็นห่วงนายแต่ต้องล้มตึงลงไปอีกเพราะถูกกระสุนคนร้ายยิงเข้าหนึ่งนัดแต่สติยังดีร้องบอกผมถูกยิง นายร้อยบุตรสั่งให้เงียบ คราวนี้เขารัวกระสุนไปรอบทิศทางเสียงคนร้ายร้องลั่นบางคนกระโจนปะทะฝาห้างแหลกกระจุยหนีกันอลหม่านไปหมด เหตุการณ์ทางด้านล่าง คนร้ายที่ถลำชนหมู่แสนแล้วร่วงหล่นลงไปทั้งคู่ลุกขึ้นได้วิ่งหนีพลพริมเห็นจึงไล่จี้ไปติดๆมันเห็นจวนตัวหันกลับเอาพลามาฟันแต่พลาด พลพริมจึงยิงเข้าที่หน้าอกของมันร่างโจรถึงกับพังงะออกไป แต่มันยังวิ่งเตลิดหนีไปได้ในทิวป่าอันมืดมิด อึดใจต่อมาเสียงดวลปืนสนั่นลั่นทุ่งเงียบลงพร้อมๆกับแสงสว่างแห่งอรุณ นายร้อยบุตรก้าวลงจากห้าง ลงมาตรวจหมู่แสน ปรากฏว่าก็ถูกยิงที่หน้าผากแต่ไม่เข้า เพียงมีรอยปูดบวมเท่าลูกมะนาว ส่วนบนห้างไร่มีศพอยู่3 ศพด้วยกันตายเพราะโดนกระสุนปืนของนายร้อยบุตรทุกคน มือปราบเรียกพลพริ้มขึ้นมาดูศพเพื่อรู้ให้แน่ว่าใครบ้างให้แน่ใจ พลพริ้งขึ้นมาดูแล้วชี้ไปที่ไอ้คราวพร้อมบอกว่าใช่ครับนายนี่ไอ้เมืองส่วนไอ้สองคนนั้นเสือทองกับเสือย้อย หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติ ปรากฏตำรวจ5 นายยิงกระสุนไปทั้งหมด30 นัด มีพลขาวคนเดียวที่ไม่ได้ลั่นกระสุน ซ้ำยังทำกระสุนหล่นหายไป30 นัด นายร้อยบุตรให้ตำรวจไปตามผู้ใหญ่เรืองที่บ้าน เพราะเชื่อว่าต้องหนีกลับไปตอนปะทะกับโจร แต่เมียผู้ใหญ่เรืองตอบมาว่าผู้ใหญ่หายไปตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่กลับ จึงได้ขอกำลังชาวบ้านที่แห่กันมาดูศพช่วยแบกศพไอ้สามเสือไปที่วัดตะโหมด เวลา 11 โมงพอดีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตีเกราะบอกข่าวไอ้เสือร้ายถูกยิงตายแล้ว ชาวบ้านพากันดีใจแห่มาดูศพกันเนืองแน่น นายร้อยบุตรสั่งให้ชาวบ้านช่วยกันตามหาผู้ใหญ่เรืองและคนร้ายที่ถูกยิงบาดเจ็บ ชายฉกรรจ์พากันตีฆ้องร้องป่าวหาผู้ใหญ่และตามรอยเลือดคนร้ายแต่รอยเลือดไปหายในชายป่าตามไม่ได้จึงยกขบวนกลับ เวลาบ่ายโมงเศษผู้ใหญ่เรืองเดินโซซัดโซเซ เนื้อตัวตั้งแต่หัวจดเท้าเต็มไปด้วยดินโคลนแกได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อเกิดยิงกันนั้นแกรีบวิ่งกลับบ้านแต่เสียงปืนดังรัวไม่ขาดสายทำให้กลัวมากจึงลงไปแอบอยู่ในตลิ่งริมห้วย คนร้ายคนหนึ่งเผ่นหนีมาทางเดียวกันแล้วพลัดตกลงมาทับตัวแกแล้ววิ่งหนีไป อารามตกใจแล้ววิ่งตามคนร้ายแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานตกไปในห้วยอีก เลยเอาหัวหมอบยันตลิ่งไว้ ส่วนคนร้ายไม่รู้ว่ามันหนีไปทางไหน พอชาวบ้านออกตามหาแกก็ได้ยินแต่มันหมดแรงจนพูดไม่ออกกว่าจะได้สติและลากสังขารกลับมาก็ต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง นายร้อยบุตรให้ลูกน้องพักกินข้าวกินน้ำพอสมควร แล้วนำศพเสือปล้นออกเดินทางจากวัดตะโหมดไปยังบางแก้วซึ่งต้องใช้เวลา7 ชั่วโมงกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ที่บางแก้วร้อยตำรวจเอกตานาคสิงห์ได้มารอคอยอยู่แล้ว นายร้อยบุตรได้รายงานให้ทราบปฏิบัติการโดยละเอียด ขณะเดียวกันพระคณาสายสุนทรเจ้าเมืองพัทลุงได้มาร่วมชันสูตรพลิกศพด้วย วันเดียวกันนั่นเองชาวบ้านโละจันกละได้เจอเสือแดงที่ถูกพลพริมยิงเข้ากลางอกสมสารหนีไปไม่ไหว ชาวบ้านจึงจับตัวส่งมอบให้นายร้อยบุตร วันรุ่งขึ้นพันตำรวจเอกพระยาอธิกรประกาศ อธิบดีกรมและคณะออกตรวจราชการภาคใต้ทางรถไฟทราบข่าวของนายร้อยบุตรปราบเสือร้ายราบคาบจึงลงไปตรวจราชการพร้อมกับแสดงความยินดีและชมเชยนายร้อยบุตร จากการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้นับเป็นความดีความชอบอันยิ่งใหญ่ ทำให้ได้รับการแต่งตั้งเป็นร้อยตำรวจตรีบุตรพันธรักษ์ และทรงโปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนพันธรักษ์ราชเดชพร้อมกับได้รับพระราชทานเหรียญเบญจมาภรณ์มงกุฎเป็นรางวัลความดีความชอบเงินเดือนขึ้นอีกขั้นจาก80 บาทเป็น85 บาท การปราบเสือเมืองเสือทองเสือย้อยเสือแดงครั้งนี้ต่างได้รับความดีความชอบกันทั่วหน้า10 ตำรวจตรีแสนได้เลื่อนยศเป็น10 ตำรวจโท พลพร้อมได้เลื่อนเป็นพลพิเศษ ท่านข้าหลวงได้เลื่อนบรรดาศักดิ์จากพระเป็นพระยา ส่วนร้อยตำรวจเอกตา ได้เป็นหลวง สมานนรากูล กำนันล้อมชนะสิทธิ์ได้เป็นขุนประนาม ขอขอบคุณ นักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว และรายการสองยาม ขอให้ท่านผู้ติดตามทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในตอนหน้า และอย่าลืมกดติดตามหรือคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ